สวัสดีค่ะ วันนี้มีเว็บ K5WIN มาแนะนำเพื่อนๆ เว็บนี้เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่น ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมขอฝากโปรโมชั่นของทางเว็บไว้หน่อยนะคะ ตอนนี้ทางเว็บมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ ฝาก 99 รับ 149 ฝาก 299 รับ 399 และฝาก 999 รับ 1249 สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม จิ้มลิงก์ด้านล่างสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมค่าย PP กันเลย เกมเซเลอร์มูน เรามาดูกันนะว่าจะบวกเท่าไหร่ มีทุนอยู่ 4,500 ลองกดดูก่อนนะคะ ตัวเดียวค่ะ อีกตัว ลองซื้อกันเลยนะ เรามาดูกัน 15 free spin ตัวคูณเยอะๆนะคะ ตัวคูณ โล่งเลยค่ะ คูณ2มาแล้ว คูณ3ค่ะ 6หมุนนะ อีก6หมุน ตัวคูณเยอะๆเลยจ้า คูณ3มาแล้ว ดาว ดาวต่อจ้า ไม่แจก สีแดงหัวใจ เฟลแล้วนะคะรอบนี้ ลองลดเป็ดดูนะว่าจะบวกไหม ลองไป5บาท กดเองก่อนนะคะ ลงเลยครับ ซื้อเลยแล้วกัน ลองดูอีกทีนะคะ คูณ6มาแล้วค่ะ ได้แล้วครับ คูณ6จ้า ตัวคูณมาจ้า ดาว โอ้ สวยครับ สวยจ้า ไม่มีนะคะ ตัวคูณลงมาแล้วครับ เพิ่มเป็นคูณ8แล้วนะจ๊ะ ตัวคูณลงจ้า ดูกันว่าจะบวกไหม สีเขียวลงมา โอ้ สวยจ้า สวย ตัวคูณจ้า ตัวคูณ ไม่ได้อีกแล้ว สวยจ้า ตัวคูณ เพิ่มมา11แล้วนะจ๊ะ ตัวคูณ3มาแล้วเพิ่มแล้วจ้า14เลย อีก4หมุนมาดูจ้ะ เพิ่มมาอีก5คูณ19ขาดทุนอีกรอบ เดี๋ยวเราลองซื้ออีกรอบนึงนะคะ มาดูกันจะบวกกันไหม ตัวคูณมาแล้วครับ2จ้า สวยจ้าหัวใจ สวย สีแดง อุ้ยสวยจ้า คูณ8ค่ะ10เลย โอเค สวยจ้า ตัวคูณลดหน่อย คูณ10 20มาเลยจ้า ไม่แจก ตัวคูณจ้า อีก4หมุน คูณ3เพิ่มจ้า สวยครับ สีเหลือง คูณ13นะคะ คูณเพิ่มมาอีก2จ้ะ หัวใจ หายเลยค่ะ15จะคูณอีกรอบหนึ่งหลุดทุน มาดูกันนะคะจะหลุดทุนไหมเอ่ยรอบนี้ คูณ20ค่ะ โอเค ยังกำไร ดาว สวยค่ะ ขอตะคูณลงมาจ้า อู้สวยครับ อุ้ยคูณ50มาแล้วนะคะ คูณ50ค่ะ สวยค่ะ78 80จ้า อุ้ยสวยเลยนะคะ รอบนี้สวยเลยค่ะ 2,580 บาทนะคะ รอบนี้ ซื้อ500เบ็ด5บาท แตก 3,261 บาทจ้า เดี๋ยวเราลองซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูกันรอบนี้ คูณ50จะมาอีกไหม ปูสวยเลยครับ คูณ6แล้วจ้า คูณ2มาแล้วนะจ๊ะ8แล้วนะคะทุกคน เรามาดูกันจ้า จะบวกอีกไหม คูณ100ไหมเอ่ยรอบนี้ เรามาดูกันนะคะ สีเขียวหน่อย สวยครับ สีน้ำเงินหน่อย สวยจ้า หัวใจหน่อย คูณ10แล้วจ้า เหลืออีก4หมุนนะ เรามาดูกัน สวยครับ คูณ50ไหม คูณ17นะคะ รอบนี้ สวยเลยนะจ๊ะ รอบนี้คูณ17ตัวคูณจะเพิ่มอีกไหมเอ่ย ขอตัวคูณหน่อยจ้า ขอตัวคูณหน่อยครับ ไม่แจก รอบนี้ดาวมาหน่อยดาว ไม่แจก เดี๋ยวเราลองเพิ่มเป็ดดูนะคะ เบ็ด10 บาท ลองกดก่อนเองดูนะเปิดเข้าเองตึ้งตึ้ง ซื้อไปเลยละกันนะ ตัวคูณ5 บาทตัวคูณ50นะคะ10 บาทตัวคูณ100ไม่เอ่ยมาดูกัน นิ่งเลยจ้า ขอหน่อยจ้า เงียบเลย ดาว คูณ50มาอีกแล้วนะคะคูณ50คูณ50คูณ10เพิ่มมาไม่จ่าย เพิ่มมาจ้าตัวคูณ ไม่จ่าย อู้คูณ2เพิ่มมาจ้า คุยแดงค่ะหัวใจ แดงหัวใจ คูณ54จ้า แตกมาอีกแล้วอีก4รอบนะคะ อีก1รอบตัวคูณจะเพิ่มไหมเอ่ย สีเขียวสีเหลืองไม่จ่ายค่ะ58จ้า ยังสวยนะคะยังสวย อีก1รอบแจ็คพอตไม่เอ่ย ไปจ้ะ ยังได้อยู่นะคะ สำหรับทุน 1,000 บาทบวก 3,295 บาท เดี๋ยวขอซื้ออีกรอบนึงนะคะ ว่าจะจ่ายอีกไหม ก็ไปดูเลย คูณ50มาอีกไหม สีเขียวหน่อยจ้าสีเขียว ตัวคูณหน่อยจ้า ตัวคูณไม่จ่ายอีกแล้วค่ะ โอ้10 บาทมาแล้วจ้ะ ตัวคูณเพิ่มหน่อยครับ คูณ2ไปก่อนเลยจ้ารอบแรก ห่างหายไปเลยครับตัวคูณมาแล้วจ้ะ เพิ่มหน่อยครับเพิ่มหน่อย คูณ7แล้วจ้ะ อีก3หมุนเรามาดูกันนะคะ สวยจ้า คูณ12ไปก่อน สีเขียวหน่อย ตัวคูณมาหน่อย สวยสีเขียว ไม่จ้า ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเพิ่มเบ็ดกันดู นะคะ เบ็ด15 บาทเราซื้อ 1,500 บาทดูกันนะจ๊ะว่าจะบวกกันไหม ขอตัวคูณเยอะๆจ้ะ ไม่จ่ายเลยค่ะ คูณ50ไม่เอ่ยรอบนี้ มาแล้วจ้าตัวคูณ สวยครับคูณ50ตกไม่เอ่ยเอาไปก่อนนะจ๊ะคูณ10จ้า สวยจ้า เพิ่มเพิ่มเพิ่ม คูณ15เพิ่มใหม่ค่ะ คูณ10เพิ่มมาจ้า50ไม่เอ่ย27จ้า บวกแล้วนะจ๊ะบวกแล้วค่ะ คูณเพิ่มค่ะสีเขียวหน่อยค่ะ สีเหลืองจ้า สวยค่ะ ตัวคูณจ้า38จ้า อีกหนึ่งหมุนค่ะ ตัวคูณหล่นไหมเอ่ย ยังได้นะคะยังได้ ซื้อ 1,500 ยังบวกอยู่ 2,395 บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะว่าจะคูณ50จะมาอีกไหมรอบนี้ ไปดูกันเลย ตัวคูณ4มาแล้วจ้า เพิ่มมาอีกแล้วนะคะสวยจ้าหัวใจหน่อย หัวใจ รัวๆเลยจ้าตัวคูณ คูณ7ไปก่อนจ้า สวยนะคะ นิ่งเลยจ้า สวยจ้า สีเหลืองหน่อยค่ะ คูณ9แล้วค่ะ สวยจ้า ประจันหน่อย คูณ13นะครับ ตัวคูณมาหน่อย อีกหนึ่งรอบนะคะ สวยครับ สวยสวย17จ้า รอบนี้ก็ขาดทุนไปเล็กน้อยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของทางเว็บ ฝาก 99 รับ 149 ฝาก 299 รับ 399 และฝาก 999 รับ 1249 ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นให้ดูอีกรอบ